เย้ ได้เก็บอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ บวบเราปลูกผักกินเองก็ดีอย่างนี้แหละค่ะทุกคน อันมือใดก็บ่อวดแต่ผักค่ะ คนไทยอยู่ในต่างแดนก็คือความสุขเด้อทุกคน ปลูกไม่ได้กินเหมือนบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเข้าหน้าหนาวเดี๋ยวก็ไม่ได้กินแล้วค่ะทุกคนบอกแล้วก็ตัดก่อนเนาะจ้ะ ชึบนี่ กว่าจะได้แต่ละลูกนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่เมืองหนาว เออ จะบ่คืออยู่เมืองร้อนเด้อจ้ะจะบ่คือบ้านเฮาปลูกยามใดก็ได้กินแต่ว่าอยู่เนี่ย เข้าหน้าหนาวแล้วผักไทยก็บ่ได้ยิ่งบวบนี่นะหน้าหนาวใบเขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็เวลาเขาออกมาลูกน้อยเนี่ยจะเป็นจั่งซี้เด้อนี่เห็นบ่เริ่มหนาว เริ่มหนาวเห็นบ่จ้ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆเด้อค่ะ จะเป็นหดๆแม่พี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด้อถ้าหน้าหนาวจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยสังเกตไหมเขาจะเป็นหดหดเด้อนี่ นี่ข้างล่าง เห็นไหมเหี่ยว เหี่ยวหดเข้ากันแล้วค่ะทุกคน เนี่ยได้กินไม่กี่ลูกเลย ดูดิ โอ้ยผัก อันนั้นก็จะได้อีกลูกหนึ่งแล้วเนาะเนี่ย ดูสิ การเกษตรอยู่ต่างประเทศถ้าผักไทยก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนดูดิ อันนี้ก็ลูกนี้ก็ไม่ได้แล้วนะนี่เหี่ยวเหี่ยวหดแล้วจ้ะทุกคน ได้ไม่กี่ลูกปีนี้ได้กินน้อยมากเลยค่ะ นี่ปลูกผักกินเองก็มีความสุขค่ะทุกคน แต่ว่าก็มีอุปสรรคนะคะ เพราะว่าอากาศบ่คือกันนะจ๊ะ นี่มะเขือ เดี๋ยวเก็บมะเขือก่อนจ้ะนี่มะเขือ มะเขือก็ได้กินแน่บ่ได้กินแน่ล่ะจ้ะทุกคน มีสองลูกเองค่ะมะเขือเนาะนี่ <laughs> พอได้กินค่ะ อันนี้เอาไปกินกับส้มตำนะจ๊ะ ลูกน้อยๆก็จะเก็บเอาละค่ะนี่ กว่าจะโตนะคะ ทุกคนเพราะว่าหน้าหนาว เข้าหน้าหนาวเริ่มเย็นมาเย็นมามะเขือก็หดบ่ใหญ่เป็นจ้ะ อันนี้ก็จะมาลีใบออกเนาะค่ะลีใบออกก่อนนี่เพื่อมีแดดวันไหนเขาเพื่อเขาจะเป็นหมากอีกเนาะทุกคนรีใบทิ้งเรื่อยๆรีบ่อยๆเด้อค่ะรีใบทิ้งบ่อยมากเลยค่ะ ทุกคน อืมให้แดดเขาส่องดีๆแล้วค่ะแล้วให้เขาอ่า ไปเลี้ยงข้างบนได้ทันนะจ๊ะ มีลูกมีผลได้ไวเนาะจ้ะ ตัดออกเป็นประจำค่ะ คล้ายๆได้เนี่ยใบมะเขือต้องระวังเนาะเขามีขนเนาะทำให้ผิวหนังเราคันได้เนาะเดี๋ยวจะตัดประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ ตัดออกแล้วก็จะเป็นโล่งๆประมาณนี้แหละจ้ะจะตัดทุกต้นค่ะ แต่ว่าใบกะเพราแตกงามๆเด้อนี่ สวนผักเล็กๆน้อยๆเนาะเอามาอวดจ้ะทุกคน อันก็จะว่าโอ้ยผักแค่นี้ก็จะเอามาอวด แต่ว่าอยู่ต่างแดนนี่เฮาบ่มีหยังจะอวดเนาะค่ะทุกคน อยู่ต่างแดนแบบว่าผักก็หากินยาก <laughs> ผักก็หากินยากนั่นแหละค่ะ แต่ว่าหั้นคนอยู่คนไทยในญี่ปุ่นอยู่นำกันจั่งซี้เขาจะว่าอู้ยเขาจะสะออนเด้พี่น้อง แต่บ้านเราจะบ่ค่อยสะออนเป็นปานใดแม่นบ่เพราะว่า เพราะว่าเมืองไทยผักมันงามเนาะจ้ะ นี่เห็นบ่ใบกะเพราอยู่นี่ก็พอได้กินค่ะน้องฮัดจังกำลังเดินมา อะไร ไหน มานี่ จะมาเก็บผักช่วยหมาม้าเหรอ ไหน โชว์ตัวหน่อยสิ นี่ นี่ สาวสวยมาเก็บผักช่วย อืม เก็บผักช่วยหรือจะมากวน โอ้ย หิวจะมากวนเนาะ นี่บวบหมาม้าเนี่ย เห็นไหม หมาม้าได้บวบใหญ่มากเลย <laughs> มือมือก็เว้ากับหมาไปแล้วจ้าทุกคน หมาหน่อยเนาะ อืม โอ้ย โทษโทษทีลูก โอ้ย หัดจังโดนละ <laughs> นี่จ้ะ ผักสวนครัว มะเขือก็หนาวไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า แต่ว่าพริกก็แดงแล้วเนาะ ไปเก็บพริกต่อค่ะทุกคน ก็มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ บ่มีคลิปอะไรก็ลงไปนะจ๊ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้องเนาะ ลงกันไป อ่า คลิปยาวเดี๋ยวนี้ก็สำคัญมากนะคะ อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะทุกคน คลิปยาวเพราะว่าเป็นต้นฉบับของเราเองเนาะ สร้างตัวตนให้ระบบ เอ ไอ จำได้เนาะทุกคนเนาะ คลิปยาว สามนาทีขึ้น สามนาทีนิดๆกำลังดีค่ะ ถ้ายาวหลายก็ อ่า เพื่อนๆก็จะบ่ดูกันเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ อ่า เขาก็บ่ค่อยมีเวลากันเนาะ ดูก็สามนาทีก็กำลังดีเนาะค่ะทุกคน ยาวไปก็จิยังว่าล่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะปัดเฮาถิ่มเนาะ อืม อัน อันเขียวเข้มๆนี่ก็เก็บได้ แต่ว่าเพนจะรอให้แดงเนาะ อันนี้เพนจะเก็บไปใส่แกงเห็ดจ้ะ ก็เลยเก็บเขียวไปด้วยเนาะ ว่าจะแดงนั่นนะพริกหนาหนาวแล้วนี่ อู้ กว่าจะได้กินนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเก็บผักต่อก่อนนะจ๊ะ นี่หลังบ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่ปีหน้าจะปลูก ปลูกผักไว้เต็มเลยจ้ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวนเล็กๆน้อยๆของเพ่นความสุขนะคะ ปลูกผักกินเองดีกว่าซื้อกินค่ะ เพราะว่าที่นี่ซื้ออะไรก็แพง แถมไปซื้อก็ไม่ได้กินด้วย เพราะว่าไม่มี <laughs> ก็มีนะคะทุกคน อยากกินอะไรเราก็ปลูกกินเองค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ